สิเอาไปตั้งเฮ็ดโต๊ะตั้งกาแฟ
เฮ็ดขาให้ เฮ็ดขาให้เรา เฮ็ดขาโต๊ะขึ้นมา
เออ
เอาตัวนี้เป็นโต๊ะ
เอากระบมเป็นโต๊ะ กระบมน้อยหรือกระบมใหญ่บัดนี้
มันต้องรุ่นนั้นแหละ
เอาใหญ่จัมโบ้
รุ่นนั้นแหละจังสิได้ รุ่นนู้นสิน้อยโพด มันสิบ่วิดขา มันสิเก็บขาอันนั้นไปอันนั้น
มันก็มีรุ่นน้อย รุ่นน้อย รุ่นกลาง แล้วก็รุ่นใหญ่
โต๊ะอันขาอันนั้น โต๊ะเก็บไว้อยู่หั่นน่ะ มันขา มันประมาณหกเท่า
ขามันเป็นไม้หรือเป็นเหล็กบัดนี้
ขาเหล็ก ขาจักรนั่นนะ ขาจักรที่มีหั่น ถ้าขาจักรนั่นไปใส่ให้เรา
มันแม่นบ่ล่ะ
พยายามเฮ็ดเอาให้มันได้เนี่ย พยายาม ขาจักรที่มีหั่นนะ ห้องเสีย
โอ้
ไม่ได้ด้วยมัน
อ๋อ ตัวนี้จะไปตั้งเป็นโต๊ะกาแฟ แล้วก็สิเอาขาจักรไปใส่เป็นตีนมัน เอาไปหยัง คือบ่เอาขาไม้
ขาไม้ไม่ใช่ครับ
จักแล้วไปหาอะไรป่า หาตัดเอา ไม้งามบักนั่นอันนี้มันนั่นแล้ว แฮ่งสิยากแฮงไปหน้าบ่ กูจะเฮ็ดให้มันง่ายแฮ่งยากแฮงไปหน้าแม่นบ่ มันอยู่ดอกนี่ก็เอาตัวนี้ไปโหลดก็ได้นี่ มันจะง่าย
มีหลายนี่
เออ
สิดีตัวนี้แม่นบ่
ขามันก็ดี อันนี้โต๊ะไม้มันป่า อันนี้คือไม้มันป่า บ่ไม้มันป่าก็ไม้สักหรือไม้อิหยังสักอย่างหนึ่ง ไม้แดง ไม้สัก ไม้มันป่า มันจั่งบ่ต้องเฮ็ดยาก อันนี้ใหญ่เติบเด้นี่ อันนี้ไม้ต้นเดียว ไม้หนาใหญ่ ไม้ต้นเดียว ไม้แผ่นเดียว อันนี้ก็ขามัน
ตั้งกาแฟอันตั้งให้อยู่ดอก
ขามันนี่แข็งแรงไงนี่ มันเป็นธรรมชาติดีหวา เขาเจ้าสิเอาตัว เอาอิหยังก็ขาจัก ตีนจักเฮ็ดน่ะ มันสิงามบ่ล่ะ
จั่งใด๋สิงามบ่งามนะ
มันสิบ่อยากหัวบ่ มันสิบ่เป็นตาหัวติ โครงการพันล้านเฮ็ดโต๊ะกาแฟ เออ
มันอยู่ประจำกับหั้นเด้
โอ้ เฮ็ดขยายสาขาออกไปอีกว่าซั่นซะ
เดี๋ยวนึกว่าบ่ได้ใส่หยังวะ เอาแม่ยกไปเลย
โอ้ เอาโซ่ไว้นี่ว่าซั่นตัวนี้
เออ นะ เดี๋ยวแต่ เออ เอากระโบมมันบ่
เอากระโบมดำใหญ่แม่นบ่
เอาใบมันแตกๆ มัน
ใบใดมันแตก บ่มีใบแตกได้
ขึ้นใบดีๆ เนี่ยมันแตก
เออ ใบอันใหญ่ๆ นั่นน่ะติ
ใบใหญ่ที่สุดแม่นบ่
เออ เอาใบใหญ่ๆ นั่น ตัวมันถืกนั่น ตัวมันนั่นใบแตกแน่น่ะ เขาขายถืกๆ ใส่อยู่ มีใบหนึ่งอยู่หั่นน่ะ มีใบหนึ่งอยู่
ใบมันแตกบ่
แถวๆ ตรงจับมือนี่บ่ หม่องมือจับ
มันแตกหม่องใด หม่องกลางๆ มันนี่บ่
มันมีใบแบบ 200 อยู่ใบใหญ่น่ะ
อยู่ทางหน้านี่บ่ ทางหน้านี่
ไหนล่ะ
ซุมทางหน้านี่ ใหญ่ๆ นี่บ่
ใบใหญ่ที่สุดนี่บ่
นี่ ซื้อตัวนี้บ่
เอาไว้แต่เฮ็ดโต๊ะ มันว่าเอาไว้แต่เฮ็ดป้าย มันว่า
เปิดรูปให้
มันแตกไสล่ะ มันก็
แล้วสิเปิดรูปให้เบิ่ง
มันมีใบถืกอยู่
หมายความว่าใบที่มันบ่งามนั่นแม่นบ่
ตัวนี้อยู่บ่
เออ ใบบ่งามมันละ นั่นละ
แม่นอยู่บ่ แต่บ่งนี้บ่
เออ ใบบ่งามมันละ
เอาตัวนี้แม่นบ่
เออ มันเอาไว้แต่เขาเขียนป้ายมันว่าสิ
โอ้
นี่มันก็ขายแพง
คือสิแม่นใบนี่ละ
แม่น มันแตกนี่
เอาไว้เขาเขียนป้าย เอาไว้ขายเขาเขียนป้าย มันว่าสิ ว่ามาเฮ็ด
เอามาเฮ็ดโต๊ะอันกาแฟ กินกาแฟซื่อๆ ก็สิมีโต๊ะซั่นบ่ กินกาแฟซื่อๆ ก็ต้องมีโต๊ะ สิไปเฮ็ดโต๊ะกาแฟว่าซั่น
ตั้งยาจะไปกินที่กกเสา
การอันกับอัน สิแข่งกับกาแฟอันสตาร์บัค
มันเป็นแบบเหล็กสูบเหล็ก
มันสิเชื่อมได้อยู่ซั่นบ่
จังหวะสิลองมันสิได้ เออ มันเฮ็ด
โอ้ย
เอาตัวนั้นตั้งเทิงนะ
มันจะติดอยู่บ่ คันมันบ่แม่นเหล็ก
จังบ่ว่า แต่ว่าก็บ่แน่ อาจจะติดอยู่บ่จักล่ะ ลองเบิ่ง ลองบ่จัก ถ้าบ่ได้อีหลีก็จังหาวิธีอื่น
มันบ่ได้อีหลีก็ไปตัดอันง่าบักม่วงพุ้นแหล้ว มาใส่ตีนมัน คิดการใหญ่ใจต้องนิ่ง โครงการกาแฟ
บ่ได้อีหลีก็ คันว่าสมมุติตัวนี้บ่อยู่อีหลีก็ตัดเหล็กมาใส่เอาก็ได้อยู่ เหล็กกอง เหล็กของ
อันเนี้ยเป็นเหล็กมันแม่นบ่เนี่ย อันนี้เหล็ก
มันมานำกันมันชุดเหยียบตีนมัน
เจ้าก็ลองชันสูตรศพพลิก
ก็ม้างออกได้อยู่คันสิม้าง แต่ว่าข้อยจะเอาติดใส่นำกันซื่อๆ เออ
มันจะคืนชีพได้บ่ล่ะนี่ มันจะคืนชีพได้บ่ล่ะ
เออ ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ โอ้ ค่ะ เทสุของข่อยมันคือบ่เป็นหมากวะ หมากอันนี้แหม หมากอันอิหยังเกาะ โอ้ ต้องตัดมันแม่นบ่ โอ้ ข่อยสิไปยองมันก่อน ซะว่าซั่น มาแลงนี่ล่ะ ข่อยสิไปตัดมัน บ่เป็นหมากจักหน่วย ปลูกไว้ตั้งแต่คราวเจ้าเอามาให้ข่อยพุ้นเด้น่ะ มันจะบ่เป็นหมากบ่ เบิ่งแน่ โอ้ย หมากบักหลายหนึ่ง เขาเอิ้นว่าหมากหยังวะนี่วะ หยังเกาะ มัลเบอร์รี่ แดดเหลือเกิน ทำอะไร